กราบสวัสดีครับตรวจผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนก่อนอื่นนั้น กระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยทุกวันนะครับผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนครับเลขห้าตัวออกสอง สี่ หก ห้า หนึ่ง สอง สี่ หก ห้า หนึ่งเลขสามตัวบนออกหก ห้า หนึ่ง หก ห้า หนึ่งเลขสองตัวบนออกห้า หนึ่งเลขสองตัวล่างออกสี่ แปด สี่ แปด สี่ แปดครับทุกท่านโชคดีนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนครับเลขห้าตัวออกสอง สี่ หก ห้า หนึ่ง สอง สี่ หก ห้า หนึ่งเลขสามตัวบนออกหก ห้า หนึ่ง หก ห้า หนึ่งเลขสองตัวบนออกห้า หนึ่งเลขสองตัวล่างออกสี่ แปด สี่ แปด สี่ แปดครับทุกท่านโชคดีนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนครับเลขห้าตัวออกสอง สี่ หก ห้า หนึ่ง สอง สี่ หก ห้า หนึ่งเลขสามตัวบนออกหก ห้า หนึ่ง หก ห้า หนึ่งเลขสองตัวบนออกห้า หนึ่งเลขสองตัวล่างออกสี่ แปด สี่ แปด สี่ แปดครับทุกท่านโชคดีนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนครับ